สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมไอไก่คนดีคนเดิมอีกแล้วนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาทำคลิป ถูก vs แพงเปรียบเทียบระหว่าง albino full red แต่ละราคานะครับผมว่ามีข้อแตกต่างกันยังไงบ้างนะครับผมก็ก่อนที่เราจะเริ่มคลิปกันผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ผมหน่อยนะครับผมตอนนี้ใกล้จะครบ 1,000 sub แล้วครับทุกคนใกล้จะถึงความฝันใกล้จะถึงความเป็นจริงแล้วครับผมก็ฝากกันกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าครับทุกคนก็คลิปนี้นะครับผมจะมาทำคลิปถูก vs แพงเปรียบเทียบระหว่าง albino full red แต่ละราคานะครับผมซึ่งผมได้ทำการคัดเลือกมาทั้งหมด 3 ราคาครับผมราคาแรกจะเป็น 80 บาท ราคาที่ 2 จะเป็น 200 บาท ราคาที่ 3 จะเป็น 500 บาทตัวที่ผมมีอยู่แล้วนะครับทุกคนซึ่งเจ้าตัว 80 บาทนะครับผมได้ทำการสั่งซื้อมาจากอินเทอร์เน็ตเรียบร้อยแล้วครับผม 80 บาทครับรวมค่าจัดส่งก็เป็น 160 บาทครับผมสำหรับแบบแรก ตัวที่ 2 นี่ก็ราคา 200 บาทครับทุกคนรวมค่าจัดส่งแล้วก็เป็น 280 บาทครับผม แล้วก็เจ้าตัวที่ 3 ครับผมเป็นเจ้า albino full red ของผมเองครับผมอยู่ในตู้ ซึ่งเจ้าตัวนี้ผมได้มาในราคา 500 บาทครับทุกคนรวมค่าจัดส่งแล้วก็เป็น 580 บาทครับทุกคน ก็วันนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าข้อแตกต่างระหว่าง albino full red ทั้ง 3 ราคานะครับมีอะไรกันบ้างครับผมแล้วแต่ละแบบนะครับผมเหมาะในการเลี้ยงสถานที่แบบไหนครับก็อย่างเช่นสมมุติถ้าเกิดเราอยากเลี้ยงในบ่อใช่ไหมครับทุกคนเราควรจะต้องซื้อปลาประมาณไหนเกรดไหนดี หรือถ้าเกิดเราอยากเลี้ยงในตู้เนี่ยเราควรจะต้องซื้อปลาเกรดไหนประมาณไหน หรือถ้าเกิดแบบว่าเราอยากสายลึกเลยอยากลงประกวดอย่างเงี้ยเราควรจะต้องซื้อปลาเกรดไหนราคาไหนอะไรอย่างนี้ครับผมก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันทั้งหมดครับจะมาเปรียบเทียบกันทั้งหมดเลยครับผมว่าน้องแต่ละตัวนะครับมีข้อแตกต่างกันยังไงบ้างครับผมก็โอเคครับผมตอนนี้ผมก็ได้ทำการเตรียมน้องปลาไว้ที่เรียบร้อยครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผมโอเคครับทุกคนเราก็จะมาเริ่มจากด้าน side view กันก่อนเลยนะครับผมซึ่งคู่แรกเนี่ยครับเป็นคู่ 80 บาทครับผมเราลองสังเกตตัวผู้กันก่อนนะครับทุกคนเราจะมองเห็นได้ว่าตัวผู้นะครับผมตัวค่อนข้างที่จะเล็กมากครับทุกคนทุกคนเห็นไหมครับตรงช่วงลำตัวก่อนจะไปถึงหางนะครับค่อนข้างที่จะเล็กมากครับทุกคนส่วนตรงช่วงหัวทุกคนเห็นไหมครับช่วงตรงแถวๆหน้าเขาเนี่ยครับสีแดงจะยังขึ้นไม่เต็มอยู่เลยครับผมทุกคนเห็นไหมครับผมซึ่งน้องตัวนี้ผมบอกก่อนเลยนะครับผมว่าอายุทั้งหมด 3 เดือนเรียบร้อยแล้วครับผมเห็นไหมครับแต่สีเนี่ยครับยังขึ้นไม่เต็มเลยแล้วก็กระโดงของน้องเขาเนี่ยครับค่อนข้างที่จะเล็กถ้าเกิดเรานับแบบพวกซี่ของกระโดงเนี่ยครับผมคือพวกซี่เนี่ยพวกขีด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 เนี่ยจะน้อยมากถามว่ากระโดงยาวไหมก็ไม่ยาวครับผมถามว่ากระโดงใหญ่กระโดงตั้งไหมก็ไม่ครับผมกระโดงค่อนข้างเล็กมากครับผมแล้วทุกคนลองดูหางของน้องเขาหางของตัวเนี้ยค่อนข้างที่จะเล็กมากครับทุกคนเนี่ยครับเห็นไหมครับตอนว่ายเนี่ยทุกคนจะสังเกตเห็นได้เลยว่าหางกับตัวของเขาเนี่ยครับค่อนข้างเล็กมากครับผมแล้วก็ต่อมาเราจะมาดูกันที่ตัวเมียครับผมก็ตัวเมียตัวค่อนข้างไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับผมแต่ก็ถือว่าโอเคครับผมส่วนหางของตัวเมียเนี่ยครับจะเห็นได้ว่าหางเขาไม่ค่อยโค้งติดต่อกันครับผมจะมีแบบว่าแหว่งๆนิดหน่อยครับผมสังเกตเห็นไหมครับ แล้วก็ช่วงกระโดงของน้องเขาเนี่ยครับของตัวเมียจะค่อนข้างตั้งอยู่ครับผมแต่ก็สีจะไม่ค่อยเข้มเท่าไหร่ครับผมสีจะค่อนข้างจางครับผมถามว่าตัวเมียโอเคไหมสำหรับผมก็ถือว่าโอเคครับผมคือตัวเมียเนี่ยมันไม่จำเป็นที่จะต้องหางโค้งสวยลูกจะออกมาหางสวยนะครับผมมันไม่เกี่ยวครับผมเท่าที่ผมเคยฟังมานะครับทุกคนคือหางของตัวเมียนะครับมันไม่จำเป็นที่จะต้องแบบโค้งสวยเท่าไหร่บางที่เนี่ยครับเขาก็บอกว่าหางของตัวเมียถ้าเกิดชี้ขึ้นด้านบนเนี่ยครับหางของลูกเนี่ยครับที่ออกมาเนี่ยก็จะออกมาทรง fantail สวยหรือทรงเดลต้าเนี่ยแหละผมไม่แน่ใจ น่าจะทรงเดลต้าถ้าเกิดหางด้านบนเนี่ยชี้ครับหางจะออกมาทรงเดลต้าสวยซึ่งตัวเมียเนี่ยครับหางผมว่ามันไม่ค่อยเท่าไหร่ครับผมถือว่าโอเคครับยอมรับได้สำหรับ80 บาทซึ่งถามว่าถ้าเกิดเราจะซื้อน้องปลานะครับคู่ละ80 บาทมาเลี้ยงในตู้มองด้าน side view เนี่ยครับถามว่าโอเคไหมถ้าเกิดสำหรับผมผมมองว่ามันไม่ค่อยโอเคครับผมเพราะถ้าเกิดเราเลี้ยงในตู้นะครับคือเราจะต้องการดูเขาด้านข้างใช่ไหมครับทุกคนถ้าเกิดสีเขาเนี่ยครับขึ้นไม่เต็มก็แสดงว่ามันก็ไม่ค่อยสวยแล้วใช่ไหมครับทุกคนแล้วถ้าเกิดยิ่งเขาตัวเล็กหางเล็กเนี่ยมันก็ยิ่งไม่สวยเข้าไปใหญ่ถ้าเกิดเราดูด้านข้างเนี่ยครับเราควรจะต้องเน้นว่าสีเนี่ยครับควรจะต้องเต็มครับผมตัวต้องใหญ่ดูหนาๆแน่นๆหน่อยเวลาดูแล้วเราจะได้แบบว่ามีความสุขก็โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปดูคู่ต่อไปครับผมคู่200 บาทว่าจะเป็นยังไงกันบ้างครับทุกคน โอเคครับทุกคนต่อมาก็มาถึงคู่ที่2กันแล้วนะครับผมซึ่งเจ้า2ตัวนี้ครับผมมีอายุ3เดือนเท่ากันกับตัวแรกเลยครับผมคู่นี้ราคา200 บาทครับผมคือแค่เริ่มมาทุกคนก็สังเกตเห็นได้แล้วใช่ไหมครับว่าเจ้าตัวผู้เนี่ยครับผมหางค่อนข้างที่จะใหญ่กว่าเยอะมากเลยครับผมเห็นไหมครับ โอ้โหหางอย่างใหญ่แล้วทุกคนดูลำตัวของเขาครับลำตัวก็ค่อนข้างที่จะใหญ่สวยงามเลยครับผมแล้วช่วงหัวของเขาเนี่ยก็ไม่มีสีขาวปนเลยครับผมสีแดงเคลือบเต็มเลยครับสำหรับเจ้าตัวนี้แล้วทุกคนดูกระโดงเขาโอ้โหกระโดงค่อนข้างใหญ่เลยเห็นไหมทุกคนเวลาเขาว่ายเนี่ยเวลาแผ่กระโดงเนี่ยเห็นไหมครับลำตัวค่อนข้างยาวค่อนข้างใหญ่นะครับผมสวยงามนะครับตัวนี้แต่ที่สำคัญคือหางของเขาครับหลักๆคือใหญ่มากครับผมโอ้โห ทุกคนเห็นไหมครับเวลาว่ายนี่สวยเลยครับผมหางเนี่ยครับไม่มีงอไม่มีพับเลยทุกคนเห็นไหมครับโอ้โหสวยมากครับตัวนี้สวยมาก200 บาท ซึ่งถามว่าเจ้าตัวผู้ตัวนี้ครับแตกต่างจากเต้าตัว80 บาทเยอะไหมสำหรับผมผมว่าแตกต่างกันเยอะมากครับทุกคนแค่แบบเปรียบเทียบหางเนี่ยก็เห็นได้แล้วว่าตัวนี้มันหางใหญ่กว่าสวยกว่าจริงๆครับผมหางนะครับเหมือนทรงแบบว่า fantail เลยครับผมแบบหางใหญ่มากและกระโดงก็ยาวกว่าสีก็เคลือบเต็มกว่าตัวใหญ่กว่าครับผมดีกว่าในทุกๆอย่างเลยครับผมเห็นได้อย่างชัดเจนเลยครับผมแบบไม่ต้องเปรียบเทียบอะไรให้มันเยอะไม่ต้องมาจับเทียบกันก็เห็นได้แล้วครับผมว่ามันแตกต่างกันมากจริงๆครับผมส่วนเจ้าตัวเมียเนี่ยครับผมตัวเมียค่อนข้างที่จะตัวใหญ่ครับผมแต่ก็ไม่ได้ใหญ่มากเท่าไหร่กระโดงมีขาดนิดหน่อยสำหรับผมผมว่ามันไม่เท่าไหร่ครับผมไม่ใช่ปัญหาแต่เจ้าตัวเมียตัวนี้ครับผมให้โฟกัสที่หางของเขาครับคือหางตัวนี้ค่อนข้างที่จะโค้งสวยครับผมโค้งรับกันดีถ้าเกิดเราเอาตัวผู้ที่เป็นทรงแบบ fantail เนี่ยครับไปผสมเข้ากับตัวนี้ผมว่าหางของลูกเนี่ยครับน่าจะออกมาสวยมากครับผมเพราะหางตัวเมียตัวนี้โค้ง โค้งแบบรับกันดีมากทุกคนเห็นไหมครับโค้งกันแทบจะเป็นแบบวงรีแล้วครับทุกคนเห็นไหมครับแล้วก็วนมาที่กระโดงอีกทีนึงครับผมกระโดงขาดเนี่ยถามว่าเป็นอะไรไหมเท่าที่ผมเคยผสมมากระโดงขาดลูกก็ออกมากระโดงก็ปกตินะครับผมคือผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่ากระโดงเนี่ยมันส่งผลอะไรมากน้อยแค่ไหนแต่ถามว่ากระโดงตัวนี้ตั้งไหมก็ตั้งครับผมแต่ที่ผมโฟกัสตัวเมียนี่ตัวนี้ก็คือหางของเขาครับหางของเขาค่อนข้างที่จะสวยงามครับผมซึ่งถามว่าถ้าเกิดให้เลือกสมมติถ้าเกิดผมอยากจะเลี้ยงลงตู้นะครับทุกคนผมก็จะเลือกเจ้า200บาทนี่ครับผมจะไม่เลือกเจ้า80บาทครับผมเพราะว่าในการลงตู้ก็อย่างที่ผมบอกไปเราต้องการมองทางด้าน side view ถ้าเกิดสีของน้องปลาเนี่ยครับมันเคลือบไม่เต็มก็ไม่สวยเลยใช่ไหมครับทุกคนก็ดูไม่แดงเต็มที่แล้วถ้าเกิดตัวเล็กหางไม่ใหญ่อย่างเงี้ยมันก็ยิ่งไม่สวยหนักเลยครับทุกคนและดูการวงการว่ายของตัวนี้คือสวยกว่าชัดเจนเลยครับผมเวลายืนน้ำเนี่ยครับขนาดตัวนี้ตื่นๆนะครับทุกคนไม่ค่อยว่ายคือเจ้า80บาทเมื่อกี้มันว่ายแบบปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บมันแบบว่าไม่ค่อยตื่นเท่าไหร่มันแบบคึกคืนมากกว่าคือถ้าเกิดปลาตื่นๆเนี่ยมันจะนิ่งๆครับทุกคนแต่คือ ขนาดนิ่งๆตัวนี้ยืนน้ำยังสวยมากทุกคนเห็นไหมโอ้โหสวยมากจริงๆครับผมก็โอเคครับผมแล้วเดี๋ยวต่อไปเราไปดูตัว500บาทของผมกันบ้างว่าจะแตกต่างจากตัว200บาทยังไงบ้างครับผมโอเคครับผมแล้วก็มาถึงคู่สุดท้ายแล้วครับผมเป็นเจ้า Albino Full Red ราคา500บาทของผมนะครับผมนี่ครับผมทุกคนจะสังเกตเห็นได้ว่าชัดๆเลยคือเจ้าตัวผู้เนี่ยครับผมจะสีแดงค่อนข้างแดงเข้มมากครับผมแล้วก็ตัวเนี่ยครับจะค่อนข้างใหญ่ลำตัวหนาทุกคนดูตรงท้องเขาท้องเขาค่อนข้างใหญ่อกค่อนข้างหนามากครับผมและตรงหางของน้องเขาเนี่ยคือพิเศษมากทุกคนหางจะเป็นทรง fantail ครับผมแล้วทุกคนลองดูแบบว่าความหยักของหางความถี่เป็นซี่ๆของหางนะครับผมไม่รู้ว่าจะเรียกยังไงดีแต่มันคือตรงรอยหยักของหางเนี่ยทุกคนจะเห็นได้ว่ามันเหมือนแบบรอยหยักรอยพับเนี่ยมันเยอะมากหางมันค่อนข้างใหญ่มากครับผมแล้วทุกคนลองดูกระโดงตัวนี้คือค่อนข้างใหญ่และยาวมากครับผมถ้าเกิดตอนที่แบบน้องเขาว่ายกินอาหารเนี่ยครับผมจะเห็นได้ว่าคือกระโดงตั้งมากครับผมนี่ครับทุกคนลองสังเกตด้านนี้เห็นไหมครับกระโดงเขาจะพับๆอยู่เนี่ยครับซึ่งกระโดงจริงๆของเขามันใหญ่ยาวมากครับผมแล้วก็สีแดงนะครับเคลือบทั้งตัวไปถึงหัวครับผมไม่มีสีขาวปนครับผมไม่มีสีขาวแทรกต่อมาเราก็จะมาดูที่ตัวเมียกันบ้างครับผมซึ่งเจ้าตัวเมียตัวนี้ตัวค่อนข้างใหญ่มากๆครับผมแล้วลองสังเกตหางของเขาหางเนี่ยครับจะใหญ่แบบโอ้โหใหญ่เป็นพิเศษเลยครับผมใหญ่กว่าเจ้า2ตัวแรกอย่างเห็นได้ชัดเลยครับผมหางจะเป็นทรง fantail ผสมเดลต้านิดๆสังเกตได้ว่าตรงปลายหางด้านบนครับจะออกแหลมๆหน่อยทุกคนเห็นไหมครับจะไม่ได้โค้งเท่ากันมากเท่าไหร่คือจะมีหยัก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 ด้านบนจะแหลมขึ้นไปนิดนึงครับผมส่วนกระโดงของน้องเขาค่อนข้างตั้งและใหญ่ครับผมกระโดงก็จะขาดไปนิดนึงแต่ผมว่ามันไม่เป็นไรครับผมก็อย่างที่ผมเคยบอกไปทุกคนเห็นไหมครับว่าตัวเมียเนี่ยตัวใหญ่มากครับโอ้โหแล้วดูหางเห็นไหมครับด้านบนจะมีชี้ๆนิดนึงเนี่ยครับเห็นไหม เวลาน้องเขาว่ายตรงๆเนี่ยเราจะมองเห็นว่าด้านบนจะชี้ๆหน่อย ส่วนเจ้าตัวผู้นะครับก็ คือมันมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าอยู่แล้วครับว่ามันสวยกว่ากันมากเลยครับผมถ้าเกิดเปรียบเทียบกัน 3 ตัวนี้นะครับผมในการเลี้ยงในตู้ในการเลี้ยงในการดูด้าน side view นะครับผมเราอยากเลี้ยงเพื่อความสวยงามเฉยๆแบบดูไว้แบบเพลิดเพลินแบบเสพทางอารมณ์อย่างเงี้ยผมก็แนะนำว่าคู่ 200 บาทก็เพียงพอแล้วครับผมแต่สำหรับคนที่ต้องการแบบว่าจะลองประกวดจะลงประกวดดูอยากแบบหาประสบการณ์ก็แนะนำก็คู่ 500 บาทขึ้นไปแล้วผมก็จะมีให้เลือกหลายราคาตั้งแต่ 500 บาทไปจนถึงหลายพันเลยครับผมก็ลองเลือกหาเอาครับผมว่าอยากได้แบบไหนประมาณไหนครับผมซึ่งสำหรับผมถ้าเกิดเป็นผมนะทุกคนถ้าเกิดผมเลี้ยงแบบเล่นๆในตู้อย่างเงี้ยเอาไว้ดูสวยงามเฉยๆใช่ไหมก็อย่างที่ผมบอกไปผมก็จะเลือกแค่200 บาทครับผมเพราะว่า200 บาทเนี่ยครับแดงเขาก็เคลือบเต็มทั้งตัวแล้วตัวค่อนข้างใหญ่ดีครับผมหางก็ค่อนข้างสวยครับผมก็ถ้าเกิดเราจะเอามาเพาะพันธุ์แล้วก็เลี้ยงลูกเขาไปเพิ่มเติมเงี้ยผมคิดว่า200 บาทก็เป็นที่เพียงพอก็โอเคแล้วครับผมสำหรับการเลี้ยงในตู้นะครับผมก็ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาดูกันด้าน top view กันบ้างครับผมว่าราคาเท่าไหร่จะตอบโจทย์ในการเลี้ยงด้าน top view ครับผม
โอเคครับผมก็มาถึงการดูทางด้าน top view กันบ้างครับทุกคนก็มาเริ่มกันที่คู่ละ80 บาทก่อนเลยครับผมในการดูด้าน top view ก็สำหรับคนที่จะเลี้ยงในบ่อหรือแบบว่าในอ่างบัวอะไรประมาณนี้นะครับผมก็จุดหลักๆที่เราจะต้องดูก็คือสีทางด้านบนหัวของเขาเนี่ยครับผมว่าเป็นยังไงบ้างครับผมซึ่งคู่ละ80 บาทเท่าที่ผมมองอยู่ตอนนี้ทุกคนก็น่าจะมองเห็นว่า สีแดงนะครับก็ค่อนข้างที่จะครบครับผมก็ค่อนข้างที่จะเต็มครับผมก็ถือว่าโอเคครับผมสำหรับเจ้าตัวผู้นี่ครับสีแดงค่อนข้างเต็มเลยครับผมจะเหลือตรงหัวนิดหน่อยที่ยังขึ้นไม่เต็มครับผมต่อมาก็จะเป็นทางด้านตัวเมียครับผมซึ่งเจ้าตัวเมียเนี่ยครับตรงลำตัวของเขานะครับจะเป็นสีเนื้อๆอยู่แล้วครับผมจะไม่ออกแดงผมว่าก็ถ้าเกิดเรามองทางด้าน top view ก็ดูโอเคนะครับผมดูไม่แย่เลยครับผมนี่ครับคือทางด้าน top view เนี่ยครับเราจะสังเกตไม่ออกเลยว่าตัวไหนหางใหญ่ตัวไหนกระโดงยาวกระโดงตั้งเราจะมองไม่ออกเลยครับผมเราจะรู้ได้แค่สีของเขาว่าสวยหรือไม่สวยครับผมส่วนมากในการเลี้ยง top view นะครับเขาจะเน้นสีขอให้สีแบบเข้มๆสีชัดๆหน่อยก็โอเคครับผมอย่างเช่นเราเลี้ยง albino full red ก็สีแดงใช่ไหมทุกคนอย่างเช่น full gold เนี่ยก็หาตัวที่มันทองๆหน่อยอะไรประมาณนั้นครับผมนี่ครับสำหรับผมถ้าเกิดการเลี้ยงในบ่อนะครับทุกคนด้าน top view 80 บาทก็ถือว่าโอเคเลยครับผมไม่ได้แย่ครับผมเพราะสีแดงค่อนข้างที่จะเต็มเพราะเราไม่มีความจำเป็นที่จะต้องหาตัวที่แบบหางใหญ่กระโดงตั้งอะไรอย่างนี้นะครับผมเพราะว่าเรามองแค่ทางด้าน top อย่างเดียวนะครับผมต่อไปก็เดี๋ยวเราไปดูคู่ละ200 บาทกันบ้างครับผมโอเคครับทุกคนต่อมาก็มาถึงคู่ละ200 บาทกันแล้วนะครับผมนี่ครับในการดูด้าน top view สำหรับตัว200 บาทตัวผู้ก่อนเลยนะครับผมก็จะเห็นได้ว่าสีแดงนะครับจะขึ้นค่อนข้างเต็มแบบสมบูรณ์เลยครับผมนี่ครับโอ้โหขึ้นแบบเต็มทั้งหัวเลยครับผมไม่มีสีขาวเลยนี่ครับเห็นไหมครับโอ้แดงดีแดงสวยเลยครับผมแล้วก็มาดูตัวเมียบ้างครับผมตัวเมียก็ดูโอเคนะครับผมเพราะว่าเราสังเกตไม่ออกอยู่แล้วว่าหางใหญ่หรือกระโดงตั้งไหมครับผมเราก็ดูแค่ว่าตัวมันอ้วนๆใหญ่ๆก็โอเคครับผมถ้าเกิดเราดูทางด้าน top view นะครับทุกคนนี่ครับแต่ตัวผู้นี่คือโอ้โห เนี่ยครับคือเรามองไม่ออกเลยว่าหางมันใหญ่หรือกระโดงมันยาวอะไรยังไงเนี่ยครับเห็นแค่ว่าสีเขาแดงแค่ไหนครับผมและตัวใหญ่ประมาณไหนครับผมนี่ครับ นี่ถ้าเกิดเปรียบเทียบกับตัวละ80 บาทผมว่าในการเลี้ยงในบ่อนะครับผมตัว80 บาทผมว่าน่าจะโอเคกว่านะครับทุกคนเพราะว่าเราไม่ต้องการที่จะดูทางด้านข้างเขาอยู่แล้วครับทุกคนเราไม่ต้องการจะดูอยู่แล้วว่าหางใหญ่แค่ไหนกระโดงตั้งไหมอะไรอย่างเงี้ยครับตัวใหญ่ขนาดไหนเนี่ยครับผมว่า80 บาทผมว่าน่าจะเพียงพอสำหรับการเลี้ยงในบ่อนะครับทุกคนเพราะในการเลี้ยงในบ่อเนี่ยผมคิดว่าเป็นการเลี้ยงแบบว่าเหมือนกับ อยู่ในสวนของเราเงี้ยเลี้ยงดูเล่นๆไม่ได้แบบจริงจังมากเท่าไหร่ผมว่า80 บาทนะครับน่าจะตอบโจทย์มากกว่าตัว200 บาทนะครับผมแต่สำหรับท่านไหนที่ต้องการแบบว่า แบบว่าเลี้ยงในบ่อด้วยแล้วเผื่อแบบว่าอนาคตจะมาลงตู้อย่างเงี้ยผมว่า200 บาทก็ตอบโจทย์นะครับผมเพราะว่าเราจะได้ดูได้ทั้ง top view และด้าน side view เลยครับผมนี่ครับ นี่ก็ประมาณนี้นะครับผมตัวก็ค่อนข้างแดงดีครับก็ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูคู่ละ500 บาทกันบ้างครับผมว่าทางด้าน top view จะเป็นยังไงกันบ้างครับโอเคครับผมต่อมาก็มาถึงคู่สุดท้ายนะครับผมเป็นคู่ละ500 บาทของผมเองนะครับผมจะสังเกตเห็นได้ว่าสีแดงนี่แบบโอ้โหแดงแบบ แดงโคตรๆครับทุกคนแล้วไม่มีสีขาวปนเลยครับผมจะเห็นแค่ตาของเขาแค่นั้นเองครับผมสำหรับตัวผู้เห็นไหมครับโอ้โห แต่ด้านบนเนี่ยครับมันก็พอมองสังเกตออกว่าหางตัวนี้ใหญ่มากครับทุกคนแต่เอาจริงๆมันก็ไม่มีใครสังเกตเลยครับทุกคนถ้าเกิดเรามองนะ top view เขาจะดูแค่สีเท่านั้นครับผมนี่ครับโอ้โหแดงจัดแดงโคตรแล้วก็มาดูตัวเมียกันบ้างครับผมตัวเมียก็เหมือนกับตัวเมียที่ผ่านๆมาครับผมคือตัวเขาจะเป็นสีเนื้อนิดหน่อยแล้วก็ผสมกับแดงๆนิดหน่อยครับผมแต่สังเกตได้ว่าเจ้าตัวเมียเนี่ยเขาจะตัวใหญ่มากครับผมเวลาเรามอง top view ก็จะมองเห็นอยู่ครับว่าตัวใหญ่นี่ครับผมพอท้องเขาจะแบบอ้าๆออกจะบานออกหน่อยครับนี่ครับ แต่ไฮไลท์คือตัวผู้ครับผมเพราะมันแดงมากครับทุกคนแต่ถามว่าถ้าเกิดเป็นผมเลือกนะครับผมว่ามันมีความจำเป็นที่เราต้องซื้อคู่ละ500 บาทมาลงบ่อไหมสำหรับผมผมคิดว่าไม่จำเป็นครับผมสำหรับผมผมคิดว่าแค่80 บาทก็น่าจะโอเคแล้วครับผมสำหรับการเลี้ยงในบ่อแต่ถ้าเกิดคุณต้องการแบบว่าอย่างที่ผมบอกไว้ถ้าเกิดต้องการแบบดูทั้งในบ่อด้วย top view ด้วย side view ด้วยก็200 บาทก็เหมาะสมครับผมแต่ถ้าเกิดเราดู top view อย่างเดียวเลยไม่สนใจด้านข้างเลยก็80 บาทเท่านั้นเพียงพอแล้วครับผมไม่จำเป็นจะต้องเอา200 500 300 400มาเลยครับ นี่ครับผมก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับทางด้าน top view
โอเคครับผมก็จบไปที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับคลิปถูก vs แพงสำหรับปลาหางนกยูง albino full red 3 ราคานะครับผมสำหรับผมถ้าเกิดแนะนำในการเลี้ยงทางด้าน side view นะครับผมก็แนะนำเป็นคู่ละ 200 บาทเท่านั้นนะครับผมก็เพียงพอคุ้มค่าแล้วครับผมแต่สำหรับบางคนที่ต้องการเลี้ยงทางด้าน top view อย่างเดียวผมก็แนะนำเป็นคู่ละ 80 บาทเท่านั้นครับผมก็เพียงพอและคุ้มค่าแล้วนะครับผมก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งให้ผมหน่อยนะครับผมถ้าใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรเพิ่มเติมหรืออยากให้ผมทำสายพันธุ์อื่นสายพันธุ์ full black full gold สายพันธุ์อื่นนู่นนั่นนี่ก็สามารถคอมเมนต์ไปที่ด้านล่างได้เลยนะครับก็ยังไงวันนี้ผมไปก่อนแล้วกันนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ